สาวมาไหว้ไอ้ไข่ หลังเคยเห็นยืนเรียกหน้าวัด เชื่อเลขเด็ดงวดนี้จะให้โชค เคยเห็นยืนเรียกหน้าวัด สาวมากราบไหว้ไอ้ไข่ วัดนิเทศราษฎรประดิษฐ์คลองสิบสาม พร้อมเชื่อว่าเลขเด็ดงวดนี้จะให้โชค เตรียมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลุ้นโชคงวด สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ที่วัดนิเวศราษฎรประดิษฐ์คลองสิบสาม ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีบรรยากาศก่อนหวยออกงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ที่จะมาถึงนี้นักเสี่ยงโชคจำนวนมาก เดินทางมาขอเลขเด็ด รวมถึงแก้บนไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องในขณะที่เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แก่สาวใหญ่วัย ห้าสิบ ปี เดินทางผ่านหน้าวัดนิเวศเป็นประจำ และได้สังเกตเห็นมีเด็กรูปร่างคล้ายไอ้ไข่ยืนอยู่หน้าวัด ยืนมองตลอดเวลาขับรถผ่าน การสอบถามนางสมจิต ร่ำรวยอายุ ห้าสิบ ปีเผยว่าตนเอง พื้นเพเดิมเป็นคนภาคอีสานแต่มาแต่งงานกับสามีที่หนองจอก ซึ่งเวลาจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็จะใช้เส้นทางถนนเลียบคลอง สิบสาม ผ่านหน้าวัดเป็นประจำ ซึ่งทุกครั้งผ่านก็จะเห็นเด็กรูปร่างอ้วนท้วน ผิวสองสีลักษณะคล้ายไอ้ไข่ ยืนอยู่หน้าบริเวณหน้าวัดทุกครั้งจนล่าสุดช่วงปีใหม่ ตอนกลับต่างจังหวัดก็สังเกตเห็นไอ้ไข่ยืนอยู่ที่เดิมจึงได้บอกกับสามีว่าเห็นไอ้ไข่ยืนอยู่หน้าวัดซึ่งสามีก็ตอบกลับมาว่าวัดนี้ไม่มีไอ้ไข่ดังนั้นตนเองจึงตัดสินใจเข้ามาดูว่ามีจริงหรือไม่ ซึ่งพอเข้ามารู้สึกตกใจอย่างมากเนื่องจากมีไอ้ไข่จริงๆ ทั้งนี้รู้สึกเหมือนมีปาฏิหาริย์ที่ไอ้ไข่อยากจะให้ตนเองเข้ามากราบไหว้บูชาเป็นแน่ เพราะทุกครั้งก็มีแต่วิ่งผ่านวัดเพียงอย่างเดียว ไม่เคยแวะมาเลย ดังนั้นวันนี้ตนจึงชวนสามีนำเครื่องเซ่นไหว้มากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภบ้าง ซึ่งได้จุดธูปเลขเด็ดได้เลข สามหกห้า และนำกลับไปเสี่ยงโชค เพราะเชื่อว่าไอ้ไข่คงจะต้องการให้ตนได้โชคเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญ ทางด้านนายปัญญา บุญรอดพนักงานบริษัทเอกชนในกรุงเทพเผยว่าได้กลับมากราบไหว้เจ้าอาวาสและแก้บนไอ้ไข่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ถูกหวยออกมา นำป้ายรถป้ายแดงมา ท่านเจ้าอาวาสเจิมและได้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่ปรากฏว่าเลขทะเบียนรถของตนให้โชคแล้วได้เงินจำนวนหนึ่งพอสมควรวันนี้จึงได้เดินทางมาแก้บนพร้อมขอเลขเด็ด เลขธูปจากไอ้ไข่ได้เลข สี่เจ็ดสาม ซึ่งลองนำไปเสี่ยงโชคได้โชคก็จะนำประทัดกลับมาจุดถวายอีกครั้ง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์